มีคำถามนี้ฝากมาเหมือนกัน เขาบอกว่าถ้าเกิดพวกเราสามคนชวนพี่สิงห์พี่สิงห์จะไปไหม
ไปไหนครับ
เดี๋ยวค่อยคิด
มึงบอกมึงคิดไม่ทันก็บอกเอา
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยที่กูอ่านเข้ามา
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออ
เอาไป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 
ไปใช่ไหมไปใช่ไหมหมวกกันน็อกเดอเต็มใบทรงวินเทจเมื่อไหร่จะทำอันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวทำครับ เดี๋ยวทำเอ่อจะถามว่าสมมุติว่าจะต้องไปออกทริปกับพวกเราสามคน แล้วให้สิงห์เป็นคนวาง ว่าจะต้องไปไหน สิงห์จะพาพวกเราสามคนไปไหน
พี่พี่ชอบแนวไหนกันอ่ะ
น่าจะแนวญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่ แบบที่ผมใช่
ใช่ใช่
เออ
คือที่เรียกมาวันนี้ต้องการ contact
อ่า
อ่าเรื่องเอ
ให้
วีเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยตรงนั้นเขาเขาห้ามเจาะใช่ไหมแต่แบบพวกเราอ่ะอาจจะด้วย
อ่า อ่า อยากไปเจาะ
อาจจะ refer ให้หน่อย
ใช่อาจจะเจาะ อันนี้ปั้นเป็นพระเอกได้นะ
ไอ้จืดอ่ะไอ้จืดอ่ะ
เออ
ทำไปเล่นไปนี่เขาตาดามล่มนะ เคยเห็นเปล่า
ผมจะไม่เคยเห็นได้ยังไงวะ
งอเงี้ย
ไอ้เหี้ย
งอเงี้ย
คัดก่อนคัดก่อนตาโชว์เลย
ไอ้เหี้ย
ตาดำล่มนะเว้ย
เดี๋ยวโทษนะ
มาเออ
โอ้ยกูจะบ้าตายไอ้เหี้ย
เออ
ดำลงคือเหี้ยอะไรวะ
แม่งเดินเดินไปเกี่ยวไปทั่ว
อะไรใช่ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรไว้โนแฮน
ห้อยของได้พี่ห้อยของได้
เขาเป็นนักเดินทางสำหรับทำสารคดีไอ้เหี้ย
ให้เกียรติ
ไม่ไม่
เขาบ้ากัน
เขาหน่อย
เออขอโทษขอโทษขอโทษ
ให้เกียรติเขาหน่อยแล้ว